สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pannhathip Studio วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานปลั๊กอินตัวหนึ่ง ที่ทำให้โปรแกรม Cubase มีเสียงออกใน OBS กันนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ง่ายแค่นิดเดียวเองครับ โดยไม่ต้องใช้งาน Voicemeeter อีกต่อไปนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้ก็ไม่เพี้ยนด้วยนะครับ เรามาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับของอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับในการดาวน์โหลดปลั๊กอินตัวนี้นะครับ จากนั้นครับผมก็จะทำการ Copy ลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปวางในเบราว์เซอร์นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้นะครับเป็นของ Reaper นะครับ แต่ว่าใช้งานกับโปรแกรม Cubase ได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ ที่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้า Cubase ของใครนะครับเป็นเวอร์ชัน5นะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดเป็น 32 บิตไปนะครับ ถ้า Cubase ใครนะครับเป็นเวอร์ชัน9 ขึ้นมานะครับ 9 10 11 นะครับ ให้ดาวน์โหลดเป็น 64 บิตนะครับ ผมก็จะทำการคลิกดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดหน้าต่างนี้ออกไปเลยนะครับ จากนั้นผมมาที่ My PC นะครับ แล้วมาที่ดาวน์โหลด จากนั้นนะครับผมก็จะทำการติดตั้งปลั๊กอินตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า ReaPlugin นะครับ ผมจะติดตั้งตัว 64 บิตนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Run as Administrator นะครับ จากนั้นมากดที่ Yes แล้วก็กดใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Next นะครับ แล้วก็ Install เลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนี้นะครับ Install เลย เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ มันก็จะถามว่าเราได้ install แล้วนะครับ แล้วก็โอเคไป จากนั้นนะครับก็ปิดออกไปได้เลยนะครับ จากนั้นครับให้เพื่อนๆมาที่โปรแกรม Cubase นะครับทำการเปิดโปรแกรม Cubase ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Cubase ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ F4 นะครับ หรือว่าเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ Studio แล้วมาที่ Audio Connect นะครับ แล้วมาดูว่าที่ Control Room นะครับ เพื่อนๆได้เลือก Sound Card ของเพื่อนๆหรือยังนะครับ จากนั้นก็ปิดออกไปได้เลยนะครับ และมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ในการใส่ปลั๊กอินของ Reaper ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงมุมขวานี้นะครับ ที่ Main นะครับ มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่ Insert ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า Element ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้า Element นะครับมี Insert ตรงนี้ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ให้เพื่อนๆไปสังเกตดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานนานแล้วนะครับ ในโปรแกรม Cubase Element นะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดมานะครับ มันเป็น Main อยู่นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Insert ตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมนะครับ ตรงมุมขวาล่างนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ Insert แล้วมันจะมีคำว่า Monitor นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกใส่หนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีลงมาแบบนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆมาที่มุมขวาตรงนี้นะครับ แล้วมาเลือกนะครับ ปลั๊กอินของ Reaper ที่เราได้ทำการติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง Coco อะไรนี้ครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ คลิกใส่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า ReaPlugs นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกใส่หนึ่งครั้ง ให้เพื่อนๆคลิกใส่อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาหาคำว่า ReaStream Standalone นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกตรงนี้นะครับ และจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาคลิกใส่ตรงนี้นะครับ Send Audio MIDI นะครับหนึ่งครั้ง แล้วมาเลือกตรงนี้นะครับให้เป็น Local Broadcast นะครับ อย่างแบบนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกออกไปได้เลยนะครับ จากนั้นครับผมจะทำการ insert ไฟล์เข้ามานะครับ ไฟล์อะไรก็ได้นะครับ สักไฟล์นะครับมาทดลองนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เรามา play ดูนะครับว่ามันใช้งานได้หรือยังนะครับ ในโปรแกรม Cubase นะครับ มีสัญญาณออกมาแล้วนะครับ สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาดูที่ OBS นะครับ ว่ามีเสียงออกหรือยังนะครับ นี่เป็นเสียงพูดของผมนะครับ ไม่ใช่เสียงของในโปรแกรม Cubase นะครับ แสดงว่ายังไม่ออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ OBS นะครับ แล้วมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆยังไม่มี Audio Input Capture นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่เครื่องหมายบวกนี้นะครับ แล้วก็ Add Audio Input Capture เข้าไปนะครับ แบบนี้แล้วก็โอเคไป แต่ว่าของผมได้ทำการติดตั้งแล้วผมก็ทำการ cancel ไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับที่สำคัญนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับตัวอื่นนะครับ ให้มาที่ Audio Input Capture นี่นะครับ แล้วมาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ Filter นะครับ Filter สำคัญนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาที่มุมด้านล่างซ้ายมือนี้นะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ คลิกใส่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาที่ VST 2 นะครับ Plugin คลิกใส่หนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นมา เพื่อนๆจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็โอเคไป จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้มีเสียงออกในโปรแกรม OBS นะครับ ให้มาเลือกตรงนี้ แล้วเลื่อนหานะครับ เลื่อนหาปลั๊กอินตัว Reaper ตัวนั้นนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็มาคลิกใส่คำว่า Reastream Standalone นะครับ ตรงนี้ คลิกใส่หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกใส่ Allow Access นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเปิดตรงนี้มาดูนะครับ Open Plugin นี่นะครับสัญญาณมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราเลือกแบบที่มันให้มาเลยนะครับ กับโปรแกรมนะครับ เราไม่คลิกใส่ที่ตรงนี้นะครับ คลิกใส่ที่ Receive Audio MIDI นะครับ จากนั้นก็ปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ close ตรงนี้ไปนะครับ จากนั้นเรามาดูซิว่าในโปรแกรม Cubase เสียงออกมาใน OBS แล้วหรือยัง ผมจะทำการ play ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วมาดูที่ OBS นะครับ ผมจะไม่พูดนะครับว่าสัญญาณมันยังขึ้นอยู่หรือเปล่า ถ้าขึ้นนะครับ แสดงว่าเสียงเข้าใน OBS แล้วนะครับ นี่นะครับ เสียงมันก็เข้าใน OBS แล้วนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ แต่ว่าในการตั้งค่า OBS นะครับ ผมจะเพิ่มเติมนะครับ 1 นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่รูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นมาที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วมา add ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมี VST 2 ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ add ตัว Reastream Standalone เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ มาที่รูปฟันเฟืองเหมือนเดิม จากนั้นมาที่ Property นะครับ แล้วเลือกตรงนี้นะครับ เป็น Sound Card ของเพื่อนๆที่ใช้อยู่นะครับ ของผมนะครับเป็น Focusrite ผมก็เลือกเป็น Focusrite นะครับ จากนั้นก็โอเคไป และขั้นตอนที่3นะครับ มาที่รูปฟันเฟืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมาเลือกที่ Advanced นะครับ ให้เลือกตามผมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะติ๊กเป็นโมโนนะครับ เสียงมันจะดีกว่านะครับ เป็นสเตอริโอนะครับ คลิกใส่นะครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คลิกใส่ 1 1 1 แบบนี้นะครับ ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เลือกตามผมเลยนะครับ จากนั้นก็คลิกออกไปได้เลย และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรามาที่ Setting นะครับ แล้วมาที่ Audio นะครับสำคัญนะครับมาที่ Audio แล้วมาเลือกตรงนี้นะครับเป็น Sound Card ที่เพื่อนๆใช้อยู่นะครับ ของผมเป็น Focusrite ก็เลือกเป็น Focusrite นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคไป แค่นี้แหละครับ โปรแกรม Cubase นะครับก็จะมีเสียงออกใน OBS แบบง่ายดายโดยไม่ต้องใช้งาน Voicemeeter เพราะว่า Voicemeeter นะครับ เสียงมันจะแบบอยากเพี้ยนๆนะครับ ผมว่ามันใช้งานไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ เสียงจะดีกว่าแล้วก็ไม่เพี้ยนด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ผมจะลองอีกครั้งนะครับ จะลอง play ที่ Cubase ดูนะครับ ว่าเสียงออกจริงหรือเปล่านะครับ เสียงออกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ